สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ Healthy Time ช่วงเวลาสุขภาพดีค่ะ ดิฉันเกษรินทร์ สุวรรณรักษานะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้เราก็ได้นำสาระดีๆน่ารู้มาฝากท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากร ผู้ที่มีชำนาญ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของประกันสุขภาพนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้จัดการภาคบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะ คุณภานุมาศนวลนิ่มนะคะ พี่สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีอีกครั้งครับผม ผมก็ชื่อภานุมาศนวลนิ่มนะครับ สังกัด ไทยประกันชีวิตนะครับ สาขาตรังสองนะครับผมก็ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการภาคนะครับ ที่สาขาตรังสองนะครับ ไทยประกันชีวิตของเราเนี่ยที่จังหวัดตรังก็มีด้วยกันสองสาขานะครับ ก็สาขาตรังและก็สาขาตรังสองนะครับ เพราะว่าตอนมีสาขาเดียวก็คืออ่ามันก็ค่อนข้างที่จะคับแคบ แล้วก็อำนวยความสะดวกได้ไม่เต็มที่ก็เลยต้องมีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นไปครับผม
ค่ะโอเค
ครับ
ค่ะในส่วนของบริษัทไทยประกันเนี่ยมีความเป็นมายังไงบ้างคะรบกวนพี่ภานุมาศช่วยแนะนำหน่อยนะคะ
อ่า ครับผมก็ไทยประกันชีวิตก็ถือว่าเป็นบริษัทของคนไทยนะครับที่ก่อตั้งแล้วก็ แปดสิบ ปีนะครับผมก็ถือว่ายาวนาน
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ได้รับเรตติ้งนะครับจากเป็น A minus นะครับเป็น double A ครับถือว่าเป็นบริษัทที่มีความเข้มแข็ง
ค่ะ
แล้วก็มีความมั่นคงเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็มีสาขาทั่วประเทศนะครับเป็นสาขาที่เป็นสาขาของบริษัทโดยตรงนะครับแล้วก็ออนไลน์ทั่วประเทศนะครับผมไว้บริการกับผู้ประกัน
ที่ ค่ะ
ทั่วประเทศครับผม
อืมค่ะก็โรงพยาบาล ที อาร์ พี เอส เนี่ยเขาเป็นโรงพยาบาลที่เปิดมาก็ยาวนานเช่นกัน
อืม
ทางเราก็เปิดเป็นคู่สัญญาคอนแทคกับบริษัทไทยประกันมาตั้งแต่เริ่มเปิดโรงพยาบาลเลยนะคะ ที่คอยให้บริการลูกค้าที่ถือประกันสุขภาพของไทยประกัน โรงพยาบาลเราก็คอยอำนวยความสะดวกในเรื่องของแฟกเคลมให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าไม่ต้องสำรองเงินจ่ายกับโรงพยาบาล ซึ่งโรงพยาบาลจะอำนวยความสะดวกให้สำหรับลูกค้าที่ถือบัตรสุขภาพของเรานะคะ ซึ่งเราก็ดูแลลูกค้ากลุ่มเดียวกันนะคะพี่ปานุมาตรแล้วในส่วนของแบบแผนประกันสุขภาพของบริษัทไทยประกันเนี่ยค่ะพี่มีแบบไหนยังไงบ้างคะพี่
ครับผม อ่าครับผมในส่วนของแบบของประกันชีวิตที่ของบริษัทนะครับจะแบ่งเป็นกลุ่มของเวลนะครับในเรื่องของความมั่งคั่งนะครับในส่วนของเป็นประกันแบบสะสมทรัพย์นะครับในส่วนนี้ก็มีบริการให้กับลูกค้าแล้วก็อีกส่วนนึงก็คือกลุ่มเวลนะครับในเรื่องของประกันสุขภาพนะครับประกันสุขภาพเนี่ยผมก็แบ่งเป็นหลักๆนะครับเป็นสี่กลุ่มนะครับสี่กลุ่มด้วยกันกลุ่มที่หนึ่งก็กลุ่มแบบเรียกว่ากลุ่มประหยัดนะครับเรียกว่ากลุ่มประหยัดก็คือจะเป็นประกันแบบแยกรายการนะครับแยกรายการก็จะมีตัวของ
ค่ะ ค่ะ
Health Fit เก้าสิบเก้า นะครับคำว่า
ค่ะ
เก้าสิบเก้า ก็คือเราคุ้มครองกันถึงอายุ เก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็ซื้อได้ตั้งแต่อายุนะครับหก
อืม
หนึ่งเดือนนะครับ Health Fit เก้าสิบเก้า นะครับ จะซื้อได้ตั้งแต่หกขวบถึงแปดสิบปีนะครับแล้วก็คุ้มครองขยายคุ้มครองไปถึงเก้าสิบเก้านะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็จะให้จะแบ่งแยกรายการนะครับจะแบ่งเป็นค่าห้องนะครับค่ารักษาค่าแพทย์อะไรเงี้ยครับจะแบ่งแยกรายการนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีในส่วนของอาอาจจะมีในของส่วนเกินได้นะครับในแบบประกันแบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นแบบประหยัดสำหรับท่านที่อาอาจจะมีงบไม่มากพอครับก็สามารถที่จะเลือกแผนนี้ก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกแผนนึงก็คือ Health Fit เก้าสิบเก้า Refund นะครับตัวนี้จะมีคำว่า Refund เข้ามาด้วย
อืมค่ะ
นะครับ คำว่า Refund ก็คือมีเงินคืนนะครับ
อืม
กรณีที่ไม่มีการเคลมนะครับ
ค่ะ
แบบนี้ซื้อได้ตั้งแต่หนึ่งเดือนนะครับเหมาะสำหรับเด็กก็ได้ซื้อได้นะครับสำหรับเด็กท่านที่มีลูกมีหลานนะครับอยากให้ลูกหลานมีประกันเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
ก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ซื้อได้ตั้งแต่หนึ่งเดือนเป็นต้นไปนะครับแล้วก็มีคำว่า refund แล้วก็มี โอ พี ดี ผู้ป่วยนอกด้วยนะครับ
อืม
เริ่มต้นที่ห้อง สองพันสองร้อย ยกตัวอย่างนะห้อง
ค่ะ
สองพันสองร้อย ค่ารักษาก็อยู่ที่ สองหมื่น อะไรเงี้ยครับก็แล้วก็ในในมี โอ พี ดี ปีละ สี่พัน นะครับไว้สำหรับว่าเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆไม่ถึงกับต้องมานอนโรงพยาบาลก็สามารถไปใช้กับคลินิกก็ได้
อืม ก็เลยไม่ต้องนอนโรงพยาบาลค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ในรอบปีในกรณีที่ห้อง สองพันสองร้อย นะครับจะมีเงินคืนให้ สองพัน ถ้าไม่มีการเคลมนะครับมีเงินคืนให้ด้วย
อืม หมายถึงว่าในหนึ่งปีนั้นที่ลูกค้าทำประกันไปแล้วและไม่มีการเคลมเลยบริษัทจะมีเงินคืนให้ก็คือสองพันบาทอ๋อค่ะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับครับตามแผนถ้าห้องสูงกว่านี้ก็คืนเยอะกว่านี้ครับ
อ๋อค่ะ
โอเคอันในส่วนของแบบแยกรายการนะครับแล้วก็มาในส่วนของ
ค่ะ
กลุ่มที่สองครับก็คือกลุ่มเสริม
ค่ะ ค่ะ
เหมาะสำหรับคนที่อาจจะมีประกันอยู่แล้วนะครับบริษัทอื่นก็แล้วแต่หรือว่าสวัสดิการของบริษัทอยู่นะครับแล้วก็มาซื้อแบบเสริมตรงนี้ได้นะครับก็เรียกว่า Health Fit วี ไอ พี Deduct ครับ Deduct ก็คือความรับผิดชอบส่วนแรกนะครับ
ค่ะ
รับผิดชอบหลังจาก สองหมื่น นะครับค่ารักษาที่เกินจาก สองหมื่น ตัวนี้ก็ทำงานต่อนะครับ
อืม
แบบนี้เบี้ยก็จะถูกลงไป
ค่ะ
ครับถูกมากแต่ว่าจะรับรับผิดชอบหลังจาก สองหมื่น
ค่ะ
เราจำเป็นจะต้องมีสวัสดิการมีสวัสดิการอื่นอยู่หรือว่ามีประกันอย่างอื่น
อย่างเช่นมีประกันสังคมอย่างนี้
อ่าครับได้ครับได้ครับ
ได้ไหมคะพี่ก็คือใช้คู่กันอ๋อค่ะ
ใช่ครับใช้คู่กันได้นะครับ อ่ะกลุ่มต่อมานะครับกลุ่ม Health Fit ดี ดี ครับกลุ่มนี้ก็เป็นเหมาะสำหรับเหมาจ่ายแล้วก็วงเงินสูงๆนะครับ อ่ามีตั้งแต่ในส่วนของห้อง สองพัน ห้อง สองพัน รักษาเหมาจ่ายครับปีละล้านนะครับถ้าห้อง สามพัน ก็จะห้าล้านค่ารักษาเหมาจ่ายแล้วก็ หกพัน ก็สิบห้าล้าน
อืม
แล้วก็ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ก็คือสามสิบล้าน
ค่ะ
นะครับในส่วนนี้ถ้ามีตัวนี้อยู่ก็คืออุ่นใจสบายใจได้เลยนะครับ
แสดงว่ามาที่นี่แนะนำให้ทำห้องสามพัน
อ่าห้อง สามพัน รักษาห้าล้านก็
อืมก็คือเหลือเฟือแล้วพี่
ก็โอเคอยู่ครับ
<laughs> เหลือเฟือแล้ว
ครับผมแต่ถ้าจะอัพขึ้นไปเป็นสิบห้าล้านก็เงินเพิ่มอีกนิดเดียวไม่เยอะไม่ต่างกันมากครับเหรียญของเงินก็ไม่ต่างกันมากเราสามารถอัพเป็นห้อง
ค่ะ
หกพัน แล้วก็สิบห้าล้านไปเลยก็ได้
แสดงว่าซื้อห้องหกพันก็นอนห้อง วี ไอ พี ของโรงพยาบาลได้เลยห้าพันห้าโอเค
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอุ่นใจสบายใจทีนี้เจ็บป่วยไม่สบายก็เป็นส่วนของประกันที่จะต้องรับผิดชอบไปนะครับเราก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องวิตกกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงนั้นนะครับเงินในบัญชีในธนาคารเราเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันอ่าไม่ต้องเอาออกมาใช้
ค่ะ ไม่ต้องออกมาใช้เอ่ออันนี้หมอจ่ายนี่คือเหมารวมหมดเลยใช่ไหมคะพี่หมายถึงว่าค่าหมอค่ายาค่าอะไรทุกอย่างอยู่ในวงเงินนี้เลยใช่ไหมคะอืม
เราก็ไม่มีความเสี่ยง ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับผม ใช่ครับผมครับผมแล้วก็มีในส่วนของคุ้มครองไปถึงต่างประเทศต่างประเทศก็มีนะครับในส่วนของ
ค่ะ
Healthfit Ultra ครับชื่อว่า Healthfit Ultra ก็จะมีแผนหนึ่งกับแผนสองนะครับก็มีคุ้มครองเฉพาะในประเทศไทยคุ้มครองเอเชียแล้วก็คุ้มครองทั่วโลกนะครับอันนี้เราสามารถซื้อได้สูงสุดที่ห้อง
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน ครับแล้วก็ค่ารักษาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับกรณีทั่วโลกนะครับแล้วก็กรณีเมืองไทยก็คือห้อง
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน แผนแรกก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ค่ารักษาหกสิบล้านแล้วก็แผนที่สองคือห้อง
อืม
สองหมื่นห้าพัน ค่ารักษาหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
ค่ะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับคนที่แบบมีกำลังเยอะๆแล้วก็ไว้สำหรับอาจจะเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆอะไรเงี้ยก็มีตัวนี้อยู่ก็อุ่นใจครับเลือกโซนเฉพาะเมืองไทยก็ได้โซนเอเชียก็ได้หรือว่าโซนทั่วโลกไปเลยก็ได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม โอเค
ครับผม นอกจากในส่วนของประกันสุขภาพแล้วเราก็จะสามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมที่เป็นในส่วนของค่าชดเชยก็ได้
อืมค่าเสียเวลาเวลานอนโรงพยาบาลเราไม่ได้ทำงานอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับหลายๆคนก็นิยมซื้อเป็นค่าชดเชยพ่วงมาด้วยนะครับกรณีนอนโรงพยาบาลแต่ว่ามีค่าเสียเวลาค่าชดเชยมา
ค่ะ อืม
มาเป็นตัวช่วยของเราอาจจะเป็นตัวช่วยค่าห้องก็ได้หรือค่าเสียเวลาต่างๆจิปาถะที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือมีเงินติดตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวนี้ก็
เผื่อไว้แบบเป็นค่าอาหารขนาดที่นอนโรงพยาบาลอันเนี้ยเอาไว้แบบอ่ามาสำรองตรงนี้ได้ใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับ ใช่ใช่ครับผมก็มีตัวรอพอโกตอนนี้ก็น่าสนใจครับของไทยประกันก็จะมีตัวรอพอโกก็คือเราซื้อสมมติว่าซื้อทุนประกันรอพอโกวันละพัน
ค่ะ
แต่กรณีอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า เนี่ยก็จะให้สองเท่าของการนอนโรงพยาบาลคือให้เป็น สองพัน แทน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีส่วนของนอนห้อง ไอ ซี ยู ผ่าตัดหรือว่าโรคร้ายแรงก็ให้เป็นสี่เท่าให้เป็น
ค่ะ
สี่พัน เลยครับอัพให้ไปเลย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีค่ายากลับบ้าน หนึ่งพัน แต่ว่าผมมักจะใช้ว่าเป็นค่าเดินทางนะ <laughs> ค่าเดินทางให้อีก หนึ่งพัน นะครับทุกครั้งที่มานอนนะครับอย่างเช่นว่านอนหนึ่งคืน
ค่ะ ค่ะ
จ่าย สองพัน บวกกับหนึ่งพัน
ค่ะ
ก็จะได้เป็น สามพันไปนะครับ
อื มอันนี้คือต่างหากไม่เกี่ยวกับในวงเงินค่ายาที่ลูกค้ากลับบ้านอ๋ออันนี้คือได้เพิ่มมา
ในส่วนนี้ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้เราเป็นการซื้อเสริมนอกอ่าซื้อเสริมนอกได้ครับ
ค่ะ
เบี้ยก็ไม่แพงครับเบี้ยถ้าอายุกลางๆก็อายุสามสิบก็เบี้ยปีละไม่ถึง สามพัน ครับ
อ๋อถูกต่อปีใช่พี่
ต่อปี ใช่ครับใช่ครับ
ถูกนะถูกนะค่ะ
ตัวนี้ น่าสนใจมากครับผม
ใช่ค่ะโอเคแล้วนอกจากประกันสุขภาพแล้วยังมีตัวแบบประกันอุบัติเหตุอะไรด้วยไหมคะพี่
ถ้าพูดถึงประกันอุบัติเหตุก็มีตัวตัว พี เอ ครับ
ค่ะ
พี เอ นี่ก็มันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องของอุบัติเหตุที่เราจะควรที่จะมีเอาไว้ครับสมัยก่อนหลายๆคนอาจจะทำบัตร
ใช่พี่
เอ ที เอ็ม แล้วก็มีพ่วงประกันอุบัติเหตุเนี่ยแต่หลายๆคนช่วงนี้ก็อาจจะหลายๆคนไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยให้ความสำคัญมากกว่าแต่ถ้ามีไว้ก็เป็นการดีอย่างเช่นยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งก็คือตัวละ
ใช่ใช่มีพ่วง
สามพันห้าร้อย
ค่ะ
ต่อปีนะครับให้ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่ หกหมื่น ต่อครั้งไม่จำกัดจำนวนครั้ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็คุ้มครองชีวิต แปดแสน ครับมีไว้ก็ไม่เสียหายครับปีละ
อืม
สามพันห้าร้อย มาเฉลี่ยเป็นเดือนก็เดือนไม่กี่บาทเอง
ไม่กี่บาทเอง
บางบางคนใช้ จ่ายอย่างอื่นที่มันเยอะไปกว่านี้แต่ไม่เกิดประโยชน์
ใช่ แล้วกรณีที่แบบเจ็บป่วยอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆแล้วต้องเอาเงินก้อนเข้ามาใช้เนี่ยก็คือมันก็แบบรู้สึกแบบ
อ่าครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เสียดายเงินก้อนนั้นกับการทำประกันตัวนี้ไว้อย่างเงี้ยนะพี่เนาะอืม
ใช่ครับครับ ใช่ครับหลายๆคนยังไม่เห็นคุณค่าตอนที่มันไม่เกิดเหตุนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ยังไม่เห็นยังไม่เห็นความไม่สนใจ
ใช่ใช่ใช่ คืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็สามารถใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมพี่อืมไม่จำเป็นต้องแบบมีการอุบัติเหตุใหญ่ๆต้องผ่าตัดอะไรเงี้ยคือไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น
ใช้ได้หมดครับใช้ได้หมดใช่ครับครับ ใช่ครับไม่จำเป็นครับบางทีมีดบาดเล็กๆน้อยๆก็ใช้ได้ครับ
ใช้ได้อ๋อ
อย่างอย่างเช่นสุนัขกัดแมวกัดอย่างเงี้ยมันก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับบางคนเลยนะครับ
อืม ใช่สุนัขกัดเนี่ยคือค่ายาวัคซีนในการฉีดค่อนข้างแพงนะคะพี่อืม
ใช่ครับใช่ครับแล้วต้องนัดนัดฉีดหลายรอบครับบางทีก็หลายบาทเหมือนกันครับเดี๋ยวนี้บางคนมีประกันโรงเรียนก็ใช้ไม่พอนะครับสำหรับเด็กบางคนก็ประกันโรงเรียนบางที
ใช่ อืม ประกันโรงเรียน วงเงินไม่กี่พันเองใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับถ้ามีไว้นอกเสริมต่างหากก็เป็นการดีครับช่วยเราได้ครับผม
ใช่ โอเคค่ะแล้วถ้าอยากให้พี่พานุวัฒน์แนะนำถ้าท่านผู้ชมต้องการทำประกันหรือสนใจในการทำประกันตัวสุขภาพใช้ในกรณีที่เจ็บป่วยและต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะพี่อยากแนะนำว่าจำเป็นต้องซื้อตัวไหนหรือแนะนำเป็นตัวไหนดีที่มีความคุ้มครองค่อนข้างครบแล้วก็อ่าลดส่วนเกินให้น้อยที่สุดอย่างเงี้ยค่ะพี่แนะนำเป็นตัวไหนดีคะ
ครับ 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 อืม ครับ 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 ถ้าจะให้แนะนำก็คือแต่ทุกทุกตัวมันก็มีความแตกต่างของมันมีคุณค่าของมันอยู่ถ้าจะแนะนำก็อาจจะเป็นในเรื่องของงบประมาณของเรามากกว่านะครับว่าจะเหมาะสมกับเป็นตัวไหนบางทีเราก็มาประเมินงบประมาณของเราอีกทีหนึ่งว่าเออของเราเราเอาขอขอตัวแค่นี้พออีกคนนึงก็เออจ่ายจ่ายเพิ่มขึ้นไปเอาแบบสบายใจไปเลยอย่างเงี้ยครับเป็นห้องสามพันรักษาห้าล้านไปก็
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ แค่นี้ เอาเป็นแบบว่าที่เหมาะกับคนตรังที่ว่าโรงพยาบาลเอกชนในตรังสามารถรับได้อย่างเงี้ยพี่ต้องเป็นแบบประมาณ
ใช่ครับ อืม ครับ ก็ประมาณประมาณทั้งสักห้องไม่ต่ำกว่าห้าสามพันแล้วกันครับอืม
อื ม
ก็พอจะช่วยได้แต่ว่าอนาคตต่อไป
จะขึ้นอีกไหม
มันก็เออมันก็มีการขึ้นอีกครับอาจจะสามพันอาจจะไม่อยู่ครับก็ต้องสี่พันห้าพันในอนาคตแล้วก็ต้องมีการอาจจะเผื่อไว้ล่วงหน้านิดนึงก็ได้ก็ดีครับ
<laughs> อ่า เนาะซื้อซื้อแบบเหมาจ่ายแบบน่าจะดีที่สุดใช่ไหมพี่แบบวงเงินเหมาจ่ายอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
และตรงนี้ช่วงนี้มันมีแพ็กเกจพิเศษนะครับในตัวของอ่าเบาๆครับออกแพ็กเกจตัวนี้มาตัวนี้ให้ค่าห้องค่อนข้างสูงนะครับให้ค่าห้องที่สี่พัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ค่ารักษาเหมาจ่ายครั้งละปีละละหนึ่งล้าน
อืม
ครับแต่ว่าล็อกว่าเป็นค่ารักษาครั้งละสองแสนห้าหรือห้าแสนก็ได้ครับแต่ว่าปีละไม่เกินล้าน
อืมก็คือคุ้มครองปีละหนึ่งล้านแต่ว่าให้ในต่อแต่แต่ละครั้งก็คือสองแสนถึงสองแสนห้าอ๋อ
ครับ อ่า อ่า สองแสนห้ากับห้าแสน
อ๋อสองแสนห้าถึงห้าแสนก็ถือว่าก็เยอะอยู่
อ่าครับผมตัวเนี้ยถ้าถ้าเอาเริ่มสตาร์ทที่ค่ารักษาสองแสนห้านะครับไม่ถึงพันครับต่อเดือนซื้อประกันสุขภาพได้อืมห้องสี่พันรักษาครั้งละสองแสนห้า
อืม ค่ะสี่พันนี่คือห้อง วี ไอ พี แล้วนะคะแบบวี
ใช่ครับผม
ไอ พี คือสบาย
ตัวเนี้ยเพิ่งออกมาล่าสุดนะครับ
อืม
มาสำหรับช่วย สำหรับคนที่อาจจะมีรายได้น้อยนิดนึงอ่ารายเดือนอะไรเงี้ยอ่าใช่เพราะว่าเศรษฐกิจอย่างนี้ใช่ครับครับเป็นตัวที่แนะนำจริงๆครับเอลฟิตเบ้าเบาชื่อว่าเอลฟิตเบ้าเบาครับเพิ่งออกตลาดมาก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากครับ
อืมภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยไทยประกันก็เลยออกมาช่วย อืม เอฟเบาๆนะคะ โอเคค่ะ
ครับผม
แล้วในส่วนของการทำประกันเนี่ยมันดียังไงคะพี่แล้วมันมีความแตกต่างยังไงกับสำหรับคนที่ไม่มีประกัน
อืม
กับคนที่มีประกันอย่างเงี้ยค่ะพี่ดำช่วยอธิบายให้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ แน่นอนครับมันมีความความแตกต่างแน่นอนครับเพราะว่า ความไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนครับทุกคนมีภัยที่อาจจะเจอครับสี่ประการเลยเรามีโอกาสที่จะจากไปก่อนวัยอันควรก็คือเสียชีวิตนั่นเองนะครับทุกคนมีโอกาสเสียชีวิตเมื่อเสียชีวิตความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเราเองเพราะเราเสียชีวิตจากไปแล้วครับแต่ว่าคนที่อยู่ข้างหลัง
ใช่ค่ะ
เขาจะเดือดร้อนขนาดไหนนะครับเพราะว่ารายได้ที่เราหามาทุกเดือนทุกเดือนมันหายไป
อืม ใช่ยิ่งถ้าเป็นหัวหน้าครอบครัวอีกค่ะพี่
นะครับ ใช่ครับตรงเนี้ยก็คือตอบโจทย์สำหรับคนที่ จะอยากสร้างหลักประกันในครอบครัวก็มาซื้อในส่วนของประกันเป็นประกันแบบคุ้มครองชีวิตอย่างเดียวเลยก็ได้ไม่จำเป็นต้องซื้อประกันสุขภาพก็ได้เหมือนกันครับ
ค่ะ อืมก็มีเหมือนกันใช่ไหมพี่
เลือกซื้อเฉพาะทุนประกันชีวิตอย่างเดียวอย่างเช่นตั้งทุนประกันไว้ที่สูงๆเลยครับ
ค่ะ
สิบล้านห้าล้านก็คือถ้าเราไม่อยู่เราจะทิ้งเงินก้อนโตไว้ให้กับลูกหลาน
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนของคนที่ห่วงในเรื่องของหลักประกันรายได้ให้ครอบครัว
ค่ะ
ก็สามารถที่จะทำลักษณะนี้ก็ได้
อืม
นะครับแล้วก็คนเรามีโอกาสเสี่ยงที่จะพิการนะครับเมื่อเจอความพิการก็เป็นปัญหาหนัก
ค่ะ ค่ะ
ทำงานไม่ได้แต่รายจ่ายยังต้องจ่ายอยู่ตลอดเวลา
อืม
อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราต้องเตรียมความพร้อมไว้ อีกอย่างก็คือเรื่องของโรคร้ายแรงหรืออุบัติเหตุหนักๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ภัยพวกนี้ถ้าเจอแล้วก็แน่นอนครับสิ่งที่ตามมาคือค่าใช้จ่าย
อืม
ที่จะตามมานะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นปัญหากับชีวิตทำงานไม่ได้ค่าใช้จ่ายก็ต้องหามาจ่ายเงี้ย ถ้าเรามีประกันไว้ถ้าห่วงในด้านนี้ก็ต้องซื้อประกันสุขภาพเตรียมไว้
อืม ค่ะ
สำหรับรองรับความเสี่ยงตรงนี้นะครับอีกอย่างก็คือภัยของความแก่ชรา
อืม ค่ะ
นะครับหลายๆคนทำงานได้หาเงินได้แต่ว่าลืมที่จะวางแผนลืมที่จะเตรียมเงินตรงนี้ไว้
ค่ะ
เมื่อแก่ชรากลายเป็นคนแก่ชราที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยครับต้องรอพึ่งพาลูกหลานหรือรอสวัสดิการจากรัฐมาช่วยมันก็เป็นปัญหากับ คนเราเหมือนกันครับคนไทยส่วนใหญ่ครับมักจะไม่ค่อยวางแผนการเงินครับ
ใช่ใช่พี่
รอว่าถึงเวลานั้นแล้วค่อยว่ากันถึงเวลานั้นแล้วค่อยว่ากันมันไม่ทันหรอกครับ
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องเรื่องของทุนการศึกษาก็เหมือนกันบางคนไม่ได้เตรียมเลยไม่ได้คิดที่จะเตรียม
ค่ะ
พอถึงเวลาก็ต้อง ดิ้นรนหา
ค่ะ
หายังไงหาก็โดยการเอาที่ดินไปไปวางเข้าไฟแนนซ์เอารถไปเข้าไฟแนนซ์เผื่อจะมีเงินก้อนไว้กับตัวแต่ที่ผ่านมาเวลาสิบห้าปีสิบแปดปีไม่เคยเตรียมไม่เคยเก็บเนี่ยครับก็เป็นปัญหาเหมือนกันครับ
ค่ะ ไม่มีอะไรเลย ใช่ค่ะ อันนี้คือประโยชน์
ใช่ครับประโยชน์แน่นอนเห็นชัดๆแน่นอนครับ
ของการทำประกัน อืมก็เลยอยากให้เชิญชวน
ครับ
ทำประกันใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับมีมีประกันไว้ก็ดีครับดีดีอยู่แล้วครับเราเป็นการวางแผนความไม่แน่นอนในชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้น
ค่ะ
เราแค่เราแค่ เตรียมใจไว้นิดนึงว่าถ้าสิ่งนี้มันเกิดขึ้น ใครจะมาช่วยเราถ้าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นใครมาช่วยเรา
อืม
เราแค่คิดเผื่อแค่นั้นเองครับคิดเผื่อว่าถ้าเราจากไปล่ะ
ใช่
คนที่อยู่ข้างหลัง จะทำยังไง
ใช่
เราคิดเผื่อหน่อยเดียวไม่มีปัญหาเราเราคิดถ้าเราไม่เป็นอะไรไปเงินนี่ก็กลับมาหาเราในอนาคตเหมือนกันแต่เราคิดเผื่อถ้ามันเกิดขึ้นล่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อืม
แค่นั้นเองเราคิดเผื่อว่าถ้ามันเกิดขึ้นล่ะถ้ามันไม่เกิดก็ดีไป
ใช่ค่ะ
เราก็ได้หาเงิน
งั้นก็เก็บไว้ใช่ค่ะ
ทำงานหาเงินเก็บไว้เก็บไว้ไปเรื่อยๆเราคิดว่าถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นแค่คิดเผื่อเท่านั้นเองวางแผนไว้เท่านั้นเองเหมือนประกันรถที่เราซื้อไว้ทุกวันเพราะเรากลัวว่าเออถ้าเรารถไปชนนะเออ
อุบัติเหตุรถชนอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับแต่ คนเราก็แปลกนะคนเรา บางทีรักรถมาว่ารักตัวเองประกันรถเนี่ยคุณต้องมีไว้ก่อน
ประกันรถทำได้แต่ประกันคนประกันตัวเองนี่ไม่ทำใช่ไหมพี่
ทำได้ เออไม่เออเออยังยังไม่ยังไม่เป็นไรยังไม่จำเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ คือบางคนยังคิดว่าอ๋อตัวเองมีสวัสดิการของบริษัทอ่าตัวเองมีคือนอนโรงพยาบาลรัฐก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆความแตกต่างอันนี้ก็คือไม่ได้จะว่าโรงพยาบาลรัฐใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ ครับ
ในการเข้ารับการรักษาความแตกต่างมันก็คือแตกต่างกันเยอะอยู่แล้วนะคะพี่
ใช่ครับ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 
คือซึ่งถ้าสมมุติว่าเข้ารับการบริการที่โรงพยาบาลเอกชนโดยที่ไม่มีประกันบางทีเราก็ต้องจ่ายเงิน
อืมเรามีความเสี่ยงที่จะเออเรามีความเสี่ยงที่จะต้องจ่ายไม่รู้จ่าย่เมื่อไหร่และจ่ายเท่าไหร่ด้วย
เป็นก้อน ใช ค่ะพี่ ใช่แล้วแถมต้องเอาเงินที่เก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะพี่ต้องออกมาจ่ายโดยที่แบบ
ใช่ครับ
เสียดายพอบางคนแบบอ่าเอามาใช้แล้วนึกขึ้นได้อ่าอยากจะทำประกันอีกอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ก็ซึ่งเสียดายเงิน
ใช่ครับ ครับอืมใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เงินตรงนั้นแทนที่จะแบบเอาเงินตรงนั้นมาทำประกัน
ครับ อืมครับแล้วก็เดี๋ยวนี้โรคเรื่องของโรคร้ายแรงมันก็มีมาเยอะแยะมากมายครับการสาเหตุการเสียชีวิตของคนไทยอันดับหนึ่งก็คือโรคมะเร็งนะ
น่าจะ ดีกว่า อ๋อพูดถึงโรคมะเร็งพี่ถ้าทำประกันแล้วเราเกิดเจอว่าเป็นโรคมะเร็งอะค่ะพี่คุ้มครองไหมคะ
ครับ ก็ในส่วนของประกันที่เราซื้อไว้ก็คุ้มครองตามปกติเลยครับ
อืมอันนี้ก็คือให้ความคุ้มครองได้เลย
ตามเงื่อนไข ใช่ครับรักษาได้ครับตามวงเงินครับ
แต่ว่าต้องมีการพิจารณาก่อนไหมคะว่าโรคนี้เป็นมาก่อนการทำประกันหรือ
อืมก็ถ้าถ้าอายุกรมธรรม์สั้นๆนะครับอาจจะมีการโดนตรวจสอบได้ก็มีอาจจะมีตั้งข้อสงสัยบริษัทอาจตั้งข้อสงสัยว่าสิ่งที่ที่รักษาเนี่ยเป็นก่อนทำประกันไหมนะครับถ้าตรวจสอบผ่านไม่เจอปัญหาไม่เจอประวัติที่เคยรักษามาก็ไม่มีปัญหาครับบริษัทก็รับผิดชอบตามปกติได้ครับ
ยังไงไหมคะ อืม ค่ะ อืมเพราะว่าบริษัทก็คุ้มครองทุกโรคอยู่แล้วโรคร้ายไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคเอ่ออะไรนะคะพี่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ หัวหัวหัวใจก็เยอะเหมือนกันหัวใจขาด
<laughs> คน
หัวใจขาดเลือดอ่า
ใช่ค่ะพี่ซึ่งคนไทยหรือคนจังหวัดตรังนะคะพี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกโรคหัวใจไขมันในเลือด
ใช่ครับ อืมอืมครับ
อะไรเงี้ยเส้นเลือดตีบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้ามีประกันไว้อันนี้ก็ก็พอที่จะช่วยได้บ้างไหนใช่ไหมคะพี่อืมโอเคแล้วก็
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ในส่วนของ การทำประกันแล้วใช่ไหมคะอ่ะพี่ดำมีอะไรอยากฝากท่านผู้ชมไหมคะว่า
อืมฮึ อ๋อ ครับก็
การทำประกัน
ครับก็ปกติผมจะออกบูธที่นี่อ่าครับทุกเดือนนะครับผมจะออกบูธที่โรงพยาบาล
อ่าโอเคใช่ค่ะพี่
ที อาร์ พี เอช เนี่ยครับวันที่สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสามและยี่สิบสี่ของทุกเดือนเลยครับสามารถมาเจอผมได้ที่อาคารสามชั้นล่างนะครับก็ติดต่อสอบถามกันได้ถ้ามาแวะเวียนมาที่โรงพยาบาลก็
ยี่สิบ ค่ะ ค่ะ ตรงล็อบบี้ ใช่ สามารถเข้าไปปรึกษาที่บูธกันได้นะคะแล้วถ้าสมมติว่าไม่ได้อยู่ที่บูธล่ะคะพี่สามารถมีช่องทางติดต่อประสานงานกับพี่ได้ยังไงบ้าง
พูดคุยกันได้พบเจอกันได้ ใช่ครับผม อ่า ครับ ก็ผม ผมก็มี Facebook นะครับ Facebook ส่วนตัวก็ภานุมาศนวลนิ่มเลยก็เป็นภาษาไทยเลยครับภานุมาศนวลนิ่มก็เข้าไปสอบถามกันได้ครับทักแชททักอะไรมาคุยกันได้สอบถามเรื่องประกงประกันก็ยินดีครับยินดีให้คำตอบครับยินดีเป็นที่ปรึกษาให้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ปรึกษาฟรีครับ
อืม ค่ะพอดีมีคำถามจากทางบ้านค่ะพี่อยากจะ ให้พี่พนุมาตรตอบนะคะค่ารักษาในโรคของโควิด
ครับ ครับ
รวมรักษาโรคหรือภาวะแทรกซ้อนอันเนื่องจากโควิดด้วยหรือเปล่า
ครับโควิดก็เป็นการคุ้มครองรักษาตามปกติเลยครับเหมือนกับโรคทั่วไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับต้องดูอ่า วินิจฉัยของของแพทย์ครับอ่า
อืม
ว่าอาการประมาณเนี้ยถึงเกณฑ์ที่จะต้อง admit นอนโรงพยาบาลหรือเปล่าครับ
อืมตามตามกฎเกณฑ์ของที
ก็สามารถ อ่าใช่ครับตามดุลยพินิจของแพทย์เลยครับใช่ครับ
่ ของแพทย์เลยถ้าแพทย์เห็นสมควรว่าเป็นสีเหลืองสี
อ่า
สีแดงเนี่ยหรือจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลอันเนี้ยก็คือประกันก็สามารถเบิกได้ใช่ไหมคะพี่
ครับ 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 ใช่ครับ เพราะว่าโควิดเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้มีอาการอะไรมากมายครับไม่ได้มีอาการรุนแรงครับเหมือนก็เป็นเหมือนไข้หวัดธรรมดาอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ครับเพียงแต่ว่าคนที่ติดอาจจะต้องโดนกักตัวท่านเองไม่เหมือนกับไข้ทั่วไปที่จะเดินไปไหนมาไหนก็ได้แต่อันนี้ก็คืออาจจะต้องโดนกักตัวครับ
<laughs> ค่ะ ใช่ใช่ เพราะว่าเหมือนจะมาอีกแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะเผื่อไว้แล้วมีในตัวของแบบ
ครับ ครับ
โอ พี ดี ไหมคะพี่ที่สามารถเบิกโควิดอะไรเงี้ยได้ไหมคะพี่
อ่าก็ก็ได้เหมือนกันนะครับก่อนก่อนหน้านี้มันจะมีคนที่ซื้อสัญญาวพสามวพสี่นะครับในส่วนวพสามเนี่ยก็คือเบิกค่ารักษา โอ พี ดี ได้นะครับก็สามารถใช้ได้เลยครับใช้ได้ทั้งคลินิกและก็โรงพยาบาลในเครือข่ายของบริษัท
เหมือนแบบลูกค้าเป็นสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะกรณีที่คุณหมอบอกว่าอ่าไม่ได้มีความจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลก็คือรับยากลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เบิกได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ อืมอืม อ่าเบิกได้เบิกได้ครับเบิกได้ครับในกรณีที่คนที่ซื้อ โอ พี ดี ไว้ก็เบิกได้ครับ
อืมเบิกได้เหมือนกันอันนี้ก็คือมีเป็นวงเงินตามแผนที่ลูกค้าซื้อใช่ไหมคะพี่อ๋อ
ครับ ใช่ครับทำแผนครับครับ โอ พี ดีมันมีทั้ง โอ พี ดี ป่วยแล้วก็ โอ พี ดี อุบัติเหตุก็มีในส่วนของไทยประกันก็ถ้าเป็น
ค่ะ
โอ พี ดี อุบัติเหตุก็ไม่ต้องสำรองจ่ายก็คือสามารถมาใช้สิทธิ์แล้วก็กลับได้เลยนะครับแต่สำหรับบางกรมธรรม์ก็จะมีในส่วนของค่าชดเชยบาดเจ็บก็มีนะครับบางทีทางโรงพยาบาลก็หลายๆโรงพยาบาลก็ก็ไม่เข้าใจว่าเออมันมีส่วนของตรงนี้ด้วยบางทีตัวแทนมาขอใบอ่าใบใบเคลมครับเพื่อจะเอาไปเอาไปเบิกให้กับลูกค้า
ค่ะ ค่ะ สำเนา อ
นะครับการมาขอใบเคลมการที่ตัวแทนมาขอใบเคลมทำให้การการเบิกไอเป็นค่าทดแทนบาดเจ็บเนี่ยมันจะทำได้เร็วกว่านะครับเพราะว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยวางบิลอาศัยการวางบิลบางทีกว่าบิลจะเอกสารไปถึงอ่ากว่าจะไปถึงบริษัทก็บริษัท
ืม อืม โอ้โหโรงพยาบาลกว่าจะแบบใช่ กว่าจะถึงรอบของโรงพยาบาลก็ประมาณอีกหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยค่ะถึงจะวางบิล
มันหลายวัน อ่าใช่ครับการทำให้อ่าบริษัททราบข้อมูลแล้วก็จ่ายออกมามันจะทำให้ล่าช้ากว่าการที่ตัวแทนมาเอาเอกสารแล้วก็ยื่นเคลมเองจะทำให้ได้เร็วกว่าครับ
อืม ค่ะ อืมนอกจากจะเบิกในส่วนของวงค่ารักษากรณีอุบัติเหตุแล้วก็จะมีตัวชดเชยที่ที่ที่มีพ่วงอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับแต่แต่ถ้ากรณีกรณีชดเชยถ้าคนที่มีในส่วนของสัญญาสุขภาพแล้วก็ admit ข้างในบริษัทจะรับรู้ข้อมูลเองเลยก็จะตามออกมาโดยอัตโนมัติเลยครับ
เพราะว่าตอน admit เนี่ยทางโรงพยาบาลต้องส่งเรื่องเลยแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ
อ่าต้องส่งเรื่องเลยครับไม่ได้เหมือนอุบัติเหตุ
โอ พี ดีหรือว่าต้องอุบัติเหตุในกรณี
อ่าแต่
โอ พีดี
อ่าจะวางบิลใช่ใช่รอตามรอบครับ
ก็คือต้องรอตามรอบค่ะ ซึ่งบริษัทก็ค่อนข้าง ช้ากว่าจะได้รับข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะอืมฉะนั้นก็เลยต้องแต่ว่าโรงพยาบาลเองก็บางทีก็ไม่ได้ทราบนะคะพี่ว่ามันมีแบบตัวพ่วงอุบัติเหตุไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเราจะไม่ได้ทราบ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ อ่า อ่าใช่ครับใช่ครับบางทีบางทีตัวแทนก็มาขอตามหลังตัวเนี้ยครับเพื่อจะไปยื่นเบิกให้กับลูกค้าอยากให้พ่ออยากให้ลูกค้าได้รับในส่วนนี้เร็วๆครับอืม
อืม อืม อื มโอเคอันนี้ก็เพิ่งรู้ว่ามีตัวชดเชยด้วย
ครับ มีอ่าชดเชยบาดเจ็บอ่าชดเชยบาดเจ็บตัวนี้ดีมากครับ
ก็คือ
<laughs> เพราะบาดเจ็บบาดเจ็บแล้วก็ได้ตังค์บาดเจ็บได้ตังค์
<laughs> นอกจาก คือคิดว่าแบบแค่แบบนอนโรงพยาบาลแล้วถึงจะได้ชดเชยอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม อ่าอันนั้นกรณีกรณีนอนนอนป่วยเออแต่ถ้า
อ่านึกว่าแค่นั้น
อ่าแต่ถ้าเป็นซื้อชดเชยสัญญาอสองเรียกว่าสัญญาอสองตัวเนี้ยจะได้ชดเชยกรณีบาดเจ็บด้วยแต่ถ้านอนโรงพยาบาลด้วยก็ได้ทั้งสองเด้งก็คือได้กรณีนอนด้วยและกรณีบาดเจ็บด้วยครับ
อืม อื
จะได้เยอะไปอีก
มอันนี้อันนี้มีวงเงินเท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงบ้างคะพี่
วงเงินถูกมากครับมันต่อปีนะแสนแสนละหกร้อยถ้ากรณีที่เราบาดเจ็บก็จะจ่าย ศูนย์จุดหก ของของทุนประกันอุบัติเหตุนะครับ
อื ม
ต่อสัปดาห์นะครับมันแล้วมันแล้วแต่อาการบาดเจ็บด้วยอย่างเช่นบาดเจ็บถ้าถึงกับขนาดกระดูกร้าวกระดูกหักกระดูกแตกเนี่ยหมอจะเขียนว่าพัก
ต่อสัปดาห์ ค่ะ
ห้าสิบสัปดาห์เงี้ยมันก็ต้องเอาห้าสิบคูณด้วยหกร้อยจ่ายถ้าซื้อแสนเดียวนะแสนหนึ่งก็หกร้อยต่อปีแต่ได้ซื้อสักสามแสนก็พันแปดต่อปีเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็พันแปดคูณห้าสิบสัปดาห์เป็นการจ่ายค่าทดแทนบาดเจ็บครับ
อืมแล้วในส่วนของเหมือนแบบลดหย่อนภาษีอะไรเงี้ยค่ะพี่มันสามารถนำมาทำประกันชีวิตและทำประกันสุขภาพแล้วเนี่ยเอามาลดหย่อนภาษีได้ไหมคะ
อืม ครับ ได้ครับได้ครับลดหย่อนภาษีครับในส่วนของประกันส่วนแรกก็คือลดหย่อนได้หนึ่งหนึ่งแสนนะครับรวมประกันสุขภาพได้สองหมื่นห้า
ค่ะ ค่ะ
นำไปลดหย่อนภาษีได้ครับ
อื
ตามสิทธิ์ของท่านเลย
ม ตามสิทธิ์อืม
ครับ ช่วงปลายปีเงี้ยจะมีคนที่จะขึ้นไปหาประกันเยอะมากในการที่จะ
เพราะว่าเพื่อไว้ลดหย่อนภาษี
อยากลดหย่อนภาษีแต่บางบางคนก็เน้นทำแบบแบบเงินออมนะครับเพื่อไปลดหย่อนภาษีก็คือเอาทั้งก้อนสมมุติว่าส่งเบี้ยปีละแสนก็เอาหนึ่งแสนเนี่ยไปเป็นส่วนลดในการลดหย่อนภาษีได้เลยครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงปลายปีจะมีคนขึ้นไปหาตัวนี้เยอะมากครับ
อืม อืมโอเค
เพราะว่าคนให้ความสำคัญกับการลดหย่อนภาษีเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะคนก็ค่อนข้างจ่ายภาษีกัน
ครับ เอ่อครับเพราะว่าด้านอื่นด้านอื่นอาจจะไม่มีบางคนโสดเงี้ยไม่มีลูกไม่มีอะไรเงี้ยก็เอาอะไรไปลดหย่อนไม่ได้ก็หาทางไหนก็ออมเบี้ยประกันดีกว่าเอาไปลดหย่อนภาษี
เยอะ ใช่ ได้ใช่
เปลี่ยนเงินภาษีมาเป็นเงินเก็บของตัวเองครับมันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่
เนาะพี่ คือมันพ่วง
รัฐบาลก็เปิดช่องให้เรา
พ่วงอยู่ในส่วนของ ค่ารักษาใช่ไหมพี่หมายถึงว่าพ่วงอยู่ในประกันสุขภาพอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่หรือว่าเราต้องซื้อ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ก็อยู่อยู่อยู่ในประกันสุขภาพเลยก็เอาไปลดได้ครับแต่ว่าในส่วนของประกันสุขภาพถ้าประกันสุขภาพมันจ่ายเกินกว่า
เพิ่ม อืม
สองหมื่นห้าพัน มันก็ใช้ได้แค่แค่ สองหมื่นห้าพัน ในการลดหย่อนนะครับแต่ในส่วนของทุนประกันก็ได้
อืม ค่ะ
รวมกันแล้วต้องไม่เกินหนึ่งแสนครับแต่ถ้าจะเพิ่มอีกสองแสนหลังก็ได้ก็
อืม อืมโอเค ค่ะ
ทำในส่วนของบำนาญก็เพิ่มอีกได้สองแสนหลัง
ค่ะ
แต่คนไม่มีส่วนแรกเลยก็ทำสามแสนเลยก็ได้ครับ เป็นแบบบำนาญไปซะ
โอเค
ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวดูว่ามีคำถามอีกไหมนะคะ
ครับผม
อ่ามีคำถามจากทางบ้านนะคะเขาทางบ้านถามว่าแนะนำประกันสุขภาพและประกันอุบัติเหตุอยากได้แบบไม่ต้องสำรองจ่ายไม่ชอบความยุ่งยากอ่า
อืม
รบกวนพี่ดำช่วย
ครับในส่วนของประกันสุขภาพก็
แนะนำนะคะ
ของไทยประกันก็หลังจากสามเดือนก็ไม่ต้องสำรองจ่ายเหมือนกันครับเขาสามารถเคลียร์ได้เลยแต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุก็สามารถคุ้มครองได้ทันทีครับ
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่ทำปุ๊บคุ้มครองเลย
ใช่ครับ ใช่ครับถ้ากรมธรรม์อนุมัติก็คือคุ้มครองทันทีถ้าได้รับอุบัติเหตุก็คือใช้งานได้ทันทีครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าถ้าถ้ามันเร็วเกินไปขนาดที่อาจจะข้อมูลยังไม่ถึงโรงพยาบาลอย่างเงี้ยมันก็ต้องสำรองจ่ายไปก่อนแล้วไปทำเบิกครับ
ส่วน ข้อมูลไม่ถึงบริษัท
เออไม่ไม่ถึงข้อมูลจากบริษัทยังไม่ถึงโรงพยาบาลครับโรงพยาบาลมาเช็คสิทธิ์ก็อาจจะไม่เจอสิทธิ์เพราะว่าข้อมูลอาจจะยังไม่ได้ส่งมา
ไม่ถึงโรงพยาบาลอ๋อ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ยังไม่ลิงก์มาถึงระบบ
เหมือนเหมือนสมมติเหมือนทำวันเนี้ยตอนสี่โมงแล้วก็ห้าโมงอุบัติเหตุเลยเงี้ยข้อมูลอาจจะยังมาไม่ถึงครับ
อ่า อืมแบบนั้นถ้าโรงพยาบาลเช็คไม่ได้ก็คืออาจจะต้องรบกวน
สำรองจ่ายไปก่อนแล้วไปทำเบิกอ่าใช่ครับแล้วไปทำเบิก
คุณลูกค้า สำรองจ่ายแต่ว่าก็คือเบิกได้แน่นอนใช่ค่ะ
ได้แน่นอนครับเพราะว่าเหตุมันเกิดเร็วเกิน
อันนี้ทำปุ๊บเกิดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอเคแต่ว่าในส่วนของถ้าเป็นประกันสุขภาพถ้าอยากแบบไม่สำรองจ่ายเลยก็แนะนำให้เป็นตัวเหมาจ่าย
ครับใช่ครับใช่ครับเพราะป้องกันการในในในส่วนของส่วนเกินที่อาจจะเกิดขึ้นครับ
ตัวเหมาจ่ายที่ซื้อ ค่ะ
ส่วนเกินส่วนใหญ่ก็อาจจะเกินในเรื่องของค่าห้องค่าหมออะไรนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
หรือไม่ค่ารักษาถ้าเป็นโรคอะไรที่มันรุนแรงแบบแยกรายการมันจะเอาไม่อยู่ครับอย่างเช่นโควิดอย่างเงี้ยแบบแบบค่ารักษาแบบแยกรายการมันจะเอาไม่อยู่นะครับเมื่อก่อนแยกรายการมันจะเป็นค่าห้องสามพันค่ายาสามหมื่นค่าหมอเยี่ยมวันละพันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นส่วนเกินได้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เลยแนะนำซื้อแบบเหมาจ่ายไปเลยนะจะได้ไม่ต้องมานั่งแยกรายการอยู่เราก็แค่ดูยอดของโรงพยาบาลว่ายอดตอนนี้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วอ่ะไม่ต้องไปดูว่ารายการนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เราดูยอดรวมไปเลยนะคะโอเค
ใช่ครับ อ่าใช่ครับไม่ต้องมานั่งปวดหัวไม่ต้องมากลัวตรงนั้น อ่า ครับผมครับ ครับผม ครับผม ก็อยากจะเชิญชวนครับมามีประกันกันดีกว่าไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพนะครับเพราะว่าหลายๆคนผมก็เข้าใจนะครับว่าหลายๆคนก็อยากจะทำแต่ว่าสิ่งที่ไม่ไม่มั่นใจก็คือยังไม่เข้าใจเพียงพอนะครับไม่เข้าใจเรื่องของประกันหรือไม่ไว้ใจในส่วนของตัวแทนที่อาจจะมานำเสนอก็เลยยังคิดว่ายังไม่กล้าที่จะตัดสินใจในการที่จะทำประกันกับกับใครก็แล้วแต่จริงๆแล้วถ้าเข้าใจผมเชื่อว่าหลายๆคนครับอยากมีประกันครับไม่ว่าจะมีมากมีน้อยครับมีมีมากก็ดีกว่ามีน้อยแต่มีน้อยก็ดีกว่าไม่มีเลยครับมีไว้ดีกว่าครับ
ค่ะ ใช่พี่ ใช่ใช่พี่ ใช่พี่ ใช่พี่
สำรองไว้ครับผม
โอเค ค่ะค่ะข้อสำหรับวันนี้นะคะพี่พนุมาตรเราก็ถึงเวลา
ครับ หมดเวลาแล้วใช่ไหมเออกำลังคุยกันสนุกเลยทีเดียวครับ
หมดเวลาแล้ว <laughs> หมดเวลาแล้ว หมดเวลาอยากจะคุยกันต่อนะพี่เดี๋ยวเอาไว้
ครับ ได้ครับได้ครับ
ภาคสองอีกนะคะพี่อยากสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักนะคะบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะแล้วก็ห้องปฏิบัติการ Lab in Health นะคะที่สนับสนุนรายการเราอย่างเป็นทางการนะคะแล้วก็พบกันใหม่กับเราในทุกวันพุธและวันเสาร์เวลาบ่ายสามครึ่งถึงสี่โมงเย็นนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ